คุณเคยไหม ปลูกต้นไม้ไม่ตายแต่ไม่โต อย่าพลาดคลิปนี้ ตามไปดูกันครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ชมรมผู้ปลูกฝรั่ง ชมรมผู้รักการปลูกเพื่อนๆเกษตรทั่วอาณาจักรนะครับ เพื่อนๆท่านไหนเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับปัญหารากปมไส้เดือนฝอยมั่งครับ นะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ นายพอดีมีเทคนิคการแก้ไขปัญหารากปมไส้เดือนฝอยนะครับ ปลูกมานาน ปลูกไม่โตนะครับ ต้นลังแคระแกรนนะครับ วันนี้เอานายพอดีเอาสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นการเทคนิคการเสริมรากนะครับ คือต้นเนี้ยปลูกเป็นปีนะครับ แล้วก็โดนสายพลาสติกรัดแล้วไม่ยอมโตนะครับเป็นปี แล้วก็ลังแคระแกนไม่ตายแต่ไม่โตนะครับ เทคนิคของนายพอดีที่พูดถึงก็คือนายพอดีจะเสริมรากนะครับ เสริมรากเข้ามานะครับ นี่ครับเสริมราก1รากนะครับ2รากนะครับ ใช้เสริมระยะไกลนะครับ ประมาณเกือบ1 เมตรนะครับ ทั้งหมดก็3รากนะครับ เสริมไปประมาณ1 เดือน เขาจะเริ่มแทงช่อดอกช่อยอดใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอวบๆนะครับ นี่ครับอวบๆเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งปลูกมาเป็นปีนะครับฝรั่งต้นนี้ไม่โตเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นปีสภาพต้น แล้วก็โดนพลาสติกรัดแบบนี้นะครับ เนื่องด้วยภารกิจเยอะนะครับ ไม่ได้เก็บพลาสติกนะครับ อาจจะดูไม่ทั่วถึงนะครับ นี่นะครับ เป็นสาระน่ารู้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ สามารถเอาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ เราทำไปประมาณ1 เดือนเสร็จๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดีกว่าตัดทิ้งนะครับ เราไม่ต้องไปตัดทิ้งกันนะครับ นี่นะครับนะครับเอามาฝากนะครับยังไงก็หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปสาระดีๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้นายพอดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับนี่นะครับ แดงอยุธยาปลูก1 ปีไม่โตครับ รากบ่มแคะแกลนนะครับ ตอนนี้น้องเขาโตแล้วครับสวัสดีครับ